สวัสดีค่ะ เจอกันกับน้องพลอยเช่นเคยนะคะ กับเพชรแท้ทองแท้ by มังกรเจมส์ค่ะ วันนี้นะคะพลอยก็จะมานำเสนอสินค้าของหลุดจำนำของมือสองนะคะ ของที่สภาพดีๆ สวยๆ งามๆนะคะ รีวิวจัดเต็มให้ลูกค้าดูทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ พร้อมกับรายละเอียดของตัวสินค้าเนาะ และถ้าเกิดนะคะถ้าลูกค้าสนใจสินค้าชิ้นไหนเป็นพิเศษนะคะ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม ก็สามารถแคปรูปไว้นะคะ แล้วก็ทักไปที่ ไลน์ของทางร้านได้เลย ถ้าเกิดท่านใดทำไม่เป็นนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้พลอยก็จะมาสอนนะคะ ในการทักไลน์ของทางร้านเนาะอ่ะแล้วก็เปิดเข้าที่แอปพลิเคชัน ไลน์นะคะ อันนี้จะเป็น ไลน์เนาะอ่ะเปิดเข้ามานะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าโปรไฟล์ของเรานะคะ ของเราเองนะ เสร็จแล้วเราก็กดเข้าที่นี้นะคะ ที่เป็นรูปคนแล้วก็มีรูปบวกเนาะ กดเข้าไป อ่า มันจะทำการเพิ่มเพื่อนนะคะ ลูกค้าก็กดเข้าที่ค้นหานะคะ กดค้นหาแบบนี้ เป็น ไลน์ ไอ ดี นะคะ ให้เป็นปุ่มสีน้ำเออสีเขียวอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็กดอันนี้ใส่ ไอ ดี นะ กดอันนี้นะคะ แอด แอดตัวนี้นะคะ แอด อ่า แล้วก็ M K G E M แบบนี้นะคะ นี่เป็น ไอ ดี ของทางร้านนะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็กดตรงแว่นขยายกดค้นหานะคะ ก็จะขึ้นนี่เป็นไลน์ของทางร้านมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สามารถกดแชทได้เลย อ่า มันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้ให้เลยนะคะ นี่เป็นทางไลน์ของทางร้านเรานั่นเองนะคะ นี่ และถ้าเกิดสนใจจะสั่งซื้อนะคะ สามารถกดตรงสอบถามตรงนี้ได้นะคะ จะขึ้นสอบถามแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะมีแอดมินคอยสอบถามกลับมานะคะ หรือถ้าเราจะถามไปเลยเนี่ย ก็กดตรงแป้นแป้นตรงนี้นะคะ เล็กๆ กดตรงนี้ อ่ะ มันก็จะขึ้นเป็นแป้นให้ให้เราพิมพ์ได้เลยนะคะ ก็ประมาณนี้ได้เลย สนใจชิ้นไหนก็สอบถามกับทางแอดมินได้เลยนะคะ อ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ชิ้นแรกกันได้เลยค่ะ ชิ้นแรกนะคะ ชิ้นนี้จะเป็นกำไลทองคำนะคะ เป็นกำไลทองคำที่ประดับไปด้วยเพชรแท้นะคะ แบบนี้เลย เพชรนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ ศูนย์จุดหกห้า กะรัตหรือ หกสิบห้า ตังค่ะ ตัวเรือนทองทั้งหมดเนี่ยเป็นทองคำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสองห้า กรัมค่ะ เอ่อ เส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ อยู่ที่ สิบห้าถึงสิบหกจุดห้า เซนติเมตรเลยนะคะ วันนี้ค่ะพลอยขอปล่อยนะคะ ในราคาเพียง เจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ เส้นนี้คือสวยมากๆเลยนะคะ แบบนี้เลย ทองก็หนาสวยแข็งแรงหนักนะคะ แล้วก็เพชรนะคะที่ประดับเนี่ยเป็นเพชรเกสรสมัยใหม่นะคะ เพชรที่เขาใช้กันทั่วโลกเลยค่ะ แล้วก็น้ำเพชรประมาณ เก้าเจ็ดเก้าแปด นะคะ สวยขาวใสเล่นไฟวิ้งวิ้งเลยนะคะ นี่เวลาสวมใส่นะคะ ก็จะเป็นตะขอล็อกแน่นแบบนี้นะคะ นี่ล็อกลงไปนะคะ ก็หนีบลงไปแล้วก็ล็อกตรงนี้อีกทีหนึ่งนะคะ แบบนี้เลย ไม่มีตำหนิด้วยนะคะ ชิ้นนี้สวยงามมากๆ ใส่ออกงานใส่เก็บนะคะ ซื้อเก็บก็ได้นะคะ ซื้อเป็นของขวัญรับขวัญอะไรแบบนี้ได้เลย สวยมากๆค่ะ เส้นนี้อ่ะมีเพียงหนึ่งเส้นเท่านั้นนะคะ สนใจจะดูรูปเพิ่มเติมแคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินกันเข้ามาได้เลยค่ะ ส่วนถัดมานะคะ ชิ้นนี้คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะ อันนี้จะเป็นกำไลทองคำแบบงานตะปูนะคะ แล้วก็ประดับด้วยเพชรแท้แน่นๆแบบนี้เลย เพชรนะคะน้ำหนักรวมทั้งหมดอยู่ที่หนึ่งกะรัตเลยนะคะ หนึ่งกะรัตเจ็ดสิบตังค์ค่ะ ตัวเรือนทองคำทั้งหมดเป็นทองคำ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ น้ำหนักรวมอยู่ที่ สิบสามจุดแปดแปด กรัมค่ะ เส้นนี้นะคะพลอยขอปล่อยต่อนะคะ เอาไปเพียง ห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ จะเป็นงานลายตะปูนะคะ แบบงานคาเทียตามห้างแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากๆ แล้วก็ฝังด้วยเพชรแท้ค่ะ แบบนี้แน่นๆเลยนะคะ ปกตินะคะ ถ้าเป็นงานตะปูนะคะ ที่อยู่ในช็อปบนห้างราคาอยู่ที่ หนึ่งแสน อัพนะคะ แต่วันนี้แบบ ได้มางานเหมือนเลยนะคะ แล้วก็เป็นเพชรแท้ทองแท้นะคะ นี่สวมใส่ได้เลยใส่ออกงานได้นะคะ เวลาสวมใส่นะคะ ตรงที่จริงอ่ะเขาจะเป็นตรงนี้นะคะ ตรงตะขอเขาเขาเรียกว่าตะขอไหม เขาจะเป็นเรียกที่แบบว่า เอ่อตัวล็อกนะคะ นี่ก็คือเวลาจะสวมใส่นะคะ ลูกค้าดีก็ใส่แบบนี้นะคะ แล้วก็จะล็อกก็คือกดกดลงนิดนึงนะคะ ให้มันเข้ารูนะอ่ะแล้วก็ถ้าจะ เอาออกนะคะ ก็กดลงมา กดลงมานะคะ นี่กดอ่ะออกแล้วนะคะ นี่เห็นไหมคะ จะเป็นตะขอแบบนี้ ส่วนน้ำเพชรนะคะ พอลืมบอกน้ำเพชรที่ประดับทั้งหมด อันนี้จะเป็นน้ำเก้าแปดนะคะ สวยขาวใสเล่นไฟวิงแน่นอน นี่ของจริงก็สวยตาแตกมากๆเลยอ่ะท่านใดชอบนะคะ สนใจอยากดูเพิ่มเติมแคปรูปนะคะ แล้วก็ทักหาแอดมินกันเข้ามาได้เลยค่ะ ชิ้นถัดมานะคะจะเป็นกำไลทองคำนะคะ อันนี้จะเป็นงานทองคำขาว แล้วก็ประดับไปด้วยเพชรแท้นะคะ น้ำหนักเพชรทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสอง กะรัตหรือ เจ็ดสิบสอง ตังตัวเรือนทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทองคำขาว น้ำหนักรวมอยู่ที่ แปดจุดหนึ่งแปด กรัมนะคะ เส้นนี้เส้นผ่าศูนย์กลางคือ ห้า เซนค่ะ วันนี้นะคะพลอยขอปล่อยต่อนะคะ เอาไปเพียง สามหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ นี่เพชรนะคะที่ประดับจะมีเป็นไซส์ใหญ่ด้วยนะคะนี่เพชรไซส์ใหญ่นะคะ แบบนี้เลย อันนี้จะง้างไม่ได้นะคะง้างไม่ได้นะ คือเวลาใส่ก็ต้องล็อกตะขอตรงนี้นะคะ อันนี้เขาจะเป็นรอยเชื่อมอยู่แล้วนะคะ รอยเชื่อมเขาอยู่ตรงนี้นะ นี่สวมใส่เก๋ๆใส่แบบว่าไปทำงานก็ได้นะคะ นี่ของต้องมีใส่คู่กับนาฬิกาที่เรามีอะไรแบบนี้เนาะอ่ะเวลาเราล็อกก็จะล็อกแบบนี้นะคะ แล้วก็ล็อกแน่นสองชั้นเลยค่ะ เพชรนะคะ น้ำเก้าเจ็ดเก้าแปด สวยขาวใสเล่นไฟวิงแน่นอน วันนี้นะคะ ใครรับอยากดูเพิ่มเติมแคปรูปนะคะ แล้วก็ทักหาแอดมินกันเข้ามาได้เลยค่ะ ถัดมานะคะ อันนี้จะเป็นกำไลทองคำนะคะ ที่เป็นงานลงยานะคะ ลวดลายสวยงามมากๆ แล้วก็มีประดับด้วยเพชรด้วยนะคะ สิบ เม็ดค่ะ น้ำหนักเพชรนะคะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า กะรัตนะคะ น้ำหนักรวมทั้งหมดเนาะ ส่วนตัวเรือนนะคะ เป็นทองคำ เก้าสิบ น้ำหนักอยู่ที่นะคะ สิบสองจุดสี่สอง กรัมค่ะ ส่วนเอ่อหน้ากว้างนะคะ หน้ากว้างเนี่ยอยู่ที่ สาม มิล แล้วก็ความยาวของเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ คือ ห้าจุดแปด เซนนะคะวันนี้นะคะพลอยขอเสนอราคาส่งต่อนะคะ เอาไปเพียง สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ นี่จะเป็นงานลายทองลงยานะคะ ที่เป็นงานลายไทยนะคะ ลูกค้าอ่านดูชัดๆนะคะ นี่เห็นไหมคะสวยมากๆเลย แล้วก็ประดับด้วยเพชรแท้ด้วยนะคะ เป็นเพชรเกสรสมัยใหม่นะคะ น้ำประมาณ เก้าสิบแปด ค่ะ สวยขาวใสเล่นไฟวิ้งเลยนะคะ นี่ อันนี้นะคะที่บอกนะคะ จะเป็นงานลงยานะคะ ลงยาสีแบบเขียวเข้มๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นลายลายไทยวิจิตรนะคะ แบบนี้เลย เวลาสวมใส่นะคะ ตัวล็อกเขาก็จะเปิดตรงนี้นะคะ แงะออกมา แงะแบบนี้นะคะ แล้วก็กดเหมือนกันค่ะ กดแล้วก็ดึงออกมานะคะ นี่ ล็อกแข็งแรงแน่นอนนะคะ ไม่หลุดง่ายแน่นอน อ่า มีเพียงหนึ่งชิ้นเท่านั้นด้วยนะคะ งานลายไทยสวยๆ ดูน่าสะสม น่าซื้อเก็บนะคะ ก็รีบแคปรูปนะคะ แล้วก็ทักหาแอดมินกันเข้ามาได้เลยค่ะ ส่วนถัดมานะคะ เส้นนี้นะคะก็จะเป็นงานกำไลเช่นเดียวกันกำไลเพชรแท้นะคะ เป็นตัวเรือนงานทองคำขาวค่ะเอ่อเพชรนะคะน้ำหนักรวมทั้งหมดเลยเนี่ยอยู่ที่หนึ่งกะรัตเลยนะคะ ส่วนตัวเรือนทองคำขาว ทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ น้ำหนักรวมอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสองห้า กรัมนะคะ วันนี้นะคะพลอยขอปล่อยต่อนะ เอาไปเพียง สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ นี่สวยมากๆเลยอ่ะมันไม่กึ่งกำไลที่แบบอันนี้ขนาดนั้นนะ คือมันเป็นกำไลที่ดัดได้นะคะ นี่ตรงเขาจะมีตรงตะขอตามจุดแบบนี้นะคะ ก็จะเปลี่ยนไปตามรูปทรงของข้อมือเราเนอะ เวลาเราใส่ก็จะได้ไม่เจ็บหรือมันก็จะไม่หักง่ายนะคะ แบบนี้ ส่วนเพชรนะคะจะประดับอยู่ตรงหน้าเรือนนะคะ จะมีเพชรไซส์ใหญ่แล้วก็เพชรไซส์เล็กนะคะ เพชรไซส์เล็กจะเป็นเอ่อตรงแถวนะคะ แถวตรงแบบนี้ แล้วส่วนเพชรไซส์ใหญ่ก็จะเป็นเอ่องานเกลียวนะคะ แบบนี้เลย น้ำประมาณ เก้าสิบแปด ค่ะ ขาวสวยใสเล่นไฟวิ้งแบบนี้เป็นเพชรเกสรสมัยใหม่ใส่ออกงานได้แน่นอนนะคะ นี่ตัวเรือนทองมีตะขอต่อโค้ดนะคะ นี่ตรงนี้ อ่า นี่แล้วก็นี้เขาบอกว่า ดี หนึ่งร้อย ก็คือเพชรหนึ่งกะรัตนะคะ D ก็คือไดมอนด์ค่ะ เวลาล็อกนะคะ นี่ก็จะเป็นล็อกสองชั้นแบบนี้เช่นเดียวกัน มั่นใจได้ เออ มั่นใจได้แน่นอนว่าล็อกแน่นแข็งแรงแบบนี้เลยนะคะ นี่สวมใส่ออกงานก็ได้ ใส่เป็นของขวัญก็ได้นะ อ่า อ่าวันนี้นะคะท่านใดชอบนะคะจะดูรูปเพิ่มเติมนะคะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมแคปรูปนะคะแล้วก็ทักหาแอดมินกันเข้ามาได้เลยค่ะ ถัดมานะคะ อันนี้จะเป็นกำไลข้อมือนะคะ แบบนี้เป็นรูปทรงคิตตี้น่ารักมากๆเลยนะคะ อันนี้จะเป็นงานของจูบิลี่นะคะ งานแบรนด์จูบิลี่เลยค่ะ หลุดมานะ แล้วก็ประดับด้วยเพชรนะคะ ตรงหัวใจตรงนี้นะ นี่ แล้วก็จะมีตรงหน้าเรือนตรงนี้นะคะ แบบนี้อ่ะ เพชรนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่แปด กะรัตหรือ สี่สิบแปด ตังค์นะคะ ตัวเรือนทองเป็นทองคำนะคะ สี rose gold แบบนี้เลยค่ะ ทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักอยู่ที่นะคะ สิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่ กรัมค่ะ เส้นนี้หน้าเอ่อผ่าศูนย์กลางนะคะ อยู่ที่ ห้าจุดห้า เซน วันนี้นะคะพลอยขอปล่อยต่อนะคะ เอาไปเพียง สามหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ เส้นนี้จะเป็นเส้นแบบชนช็อปนะคะ ก็คือในช็อปยังมีขายอยู่ด้วยนะคะ แบบนี้เลย แต่วันนี้ให้ราคาพิเศษแบบหลุดจำนำนะคะ แต่สภาพแบบดีมากๆเลยนะ นี่เพชรนะคะ น้ำประมาณ เก้าสิบแปด นะคะ น้ำขาวสวยใสเล่นไฟวิงวิงแบบนี้ แล้วก็เป็นเพชรไซส์ใหญ่ด้วยนะคะ ส่วนตัวน้องคิตตี้นะคะ ตรงน้องโบตรงนี้ก็มีเพชรนะคะ ประดับอยู่หนึ่งเม็ดนะคะ นี่อ่าสวยงามแล้วก็ไม่มีตำหนิด้วย คือเจ้าของเก่าแทบจะไม่ได้ใส่เลยก็ว่าได้ แล้วก็เอามาปล่อยเลยนะคะ เวลาใส่นะคะก็จะง้างออกแบบนี้นิดนึงนะคะ ก็จะล็อกเนี่ยนี่ แล้วก็เวลาสวมใส่ก็ล็อกเข้าไปแบบนี้นะคะ เขาไม่ได้ตัวเขาไม่ได้เชื่อมกันนะคะ ก็คือใส่ง่ายถอดง่ายแน่นอนนะคะ นี่ท่านใดชอบนะคะ งานจูเบลี่นะคะ นานๆหลุดมาทีด้วยก็รีบแคปรูปนะคะ แล้วก็ทักหาแอดมินกันเข้ามาได้เลยค่ะ ถัดมานะคะ อันนี้ก็เป็นงานคอลเลกชันเดียวกันกับเมื่อสักครู่เลยนะคะ ก็คือมาจากจูเบลี่เช่นเดียวกันเป็นคอลเลกชันคิตตี้เนาะ อันนี้ประดับเพชรนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงข้างหน้าเลย ประดับเพชรนะคะ น้ำหนักรวมอยู่ที่ ศูนย์จุดสองเจ็ด กะรัตนะคะ หรือ ยี่สิบเจ็ด ตังตัวเรือนทองคำเป็นทองคำสี rose gold นะคะ แบบนี้ ทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดศูนย์สี่ กรัมนะคะ ความยาวของเส้นนี้นะคะ คือ หกถึงหกจุดห้า นิ้วเลย วันนี้นะคะพลอยขอปล่อยต่อนะ เอาไปเพียง สามหมื่นสองพันเก้ ก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ เส้นนี้ก็จะเป็นงานเอ่อเป็นสร้อยข้อมือพลอยเรียกว่าเป็นสร้อยข้อมือแล้วกันนะคะ เพราะว่าอันเนี้ย อันนี้นะคะเขาไม่ได้ยืดไม่ได้อะไรได้นะ ก็คือจะเป็นลายเป็นลายแบบนี้เลย แต่ ตัวตะขอนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกปรับได้เลยนะคะ ว่าจะเอาความยาวเท่าไหร่นะคะ นี่แบบนี้เลยก็คือแบบสะดวกมากๆเลยนะคะ เส้นนี้คือคนข้อมือใหญ่ก็ใส่ได้นะคะ ส่วนเพชรนะคะที่บอกนะคะ นี่ก็จะประดับเป็นเส้นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีตรงน้องคิตตี้นะคะสองเม็ดนะ ตรงข้างบนนะคะ ตรงนี้เนาะอ่าเพชรนะคะ น้ำประมาณเก้าสิบแปดค่ะ สวยขาวใสเล่นไฟวิงวิงนะคะ สี rose gold นะคะ ก็จะเป็นสีแบบ ออกแนวชมพูนิดๆนะคะ ก็จะเป็นสีที่ดูวัยรุ่นหน่อยเนาะ แล้วก็ใส่ออกงานก็ได้ ใส่ทำงานก็ได้ ดูไม่ได้สูงอายุเกิน ถ้าใส่เป็นทองมันอาจจะดู ถ้าเราเป็นผู้หญิงวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ย หรือเราอายุแบบไม่อยากดูแก่นี่ใช่ไหม ถ้าพูดตรงๆก็อาจจะใส่สีเป็นสี rose gold แบบดูทันสมัยขึ้นมา ดูมีความเป็นกิมมิค ดูแบบ เออ ก็ทำงานวัยทำงานอะไรอย่างงี้เนาะ ดูไม่แก่นะ อ่ะก็สี rose gold ได้เลย อ่ะ เส้นนี้นะคะมีเพียงหนึ่งเส้นเท่านั้นนะคะ รีบแคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินกันเข้ามาได้เลยค่ะ ถัดมานะคะเส้นนี้ยิ่งใหญ่อลังการค่ะ อันนี้จะเป็นกำไลพลอยนะคะ ประดับไว้ด้วยพลอยเนี่ยจะเป็นพลอยหลากสีเลยพลอยนะคะก็จะเป็นทับทิมนะคะ เขียวสองบุษราคำแล้วก็ตัวไพลินนะคะ สลับสลับกันไปเนาะ ส่วนตัวเรือนงานทองเนี่ยเป็นทองคำเก้าสิบนะคะ น้ำหนักอยู่ที่น้ำหนักอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดหนึ่ง กรัมนะคะ ส่วนตัวเรือนงานทองนะคะ เป็นทองคำเก้าสิบค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดหนึ่ง กรัมนะคะ หน้ากว้างคือ สิบห้า มิลค่ะ เอ่อ เส้นผ่าศูนย์กลางข้างในนะคะ คือ ห้าจุดห้า เซนนะคะ วันนี้นะคะพลอยขอปล่อยต่อเนี่ยกำไลพลอยสวยๆแน่นๆเนี่ยเอาไปเพียงนะคะ เจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ เส้นนี้นะคะจะเป็นพลอยครึ่งหน้าแบบนี้เลย ก็คือครึ่งวงแบบนี้ไปเลยนะคะ เป็นงานทองฉลุลาย ตัวพลอยนะคะ ก็จะเป็นพลอยงานเจรไนสีสวยมากๆเลยแต่ละเม็ดนะคะ วิบวับแบบนี้เลย ตัวเรือนข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นฉลุเป็นงานทองฉลุลายเช่นเดียวกัน งานสวยวิจิตรดูอ่อนช้อยมากๆเลย น่าสะสมซื้อเก็บมากเลยนะคะ แล้วก็ตัวล็อกนะคะ เป็นงานล็อกสองชั้นล็อกแน่นแข็งแรงแน่นอนค่ะ ทองหนาสวยแบบนี้นะอ่า เวลาสวมก็จะ ปิดล็อกแบบนี้พลอยนะคะพลอยเอาให้ดูก็คือสวยจริงของจริงคือสวยมากๆนะคะ แล้วก็มีเพียงหนึ่งเส้นเท่านั้นนะคะ ที่จะหลุดมาสภาพสีสวยแบบนี้ทองหนาแล้วก็พลอยคือแบบสีสวยมากอ่ะใครชอบแคปรูปนะคะ แล้วก็ทักหาแอดมินขอดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะได้เลยค่ะ ถัดมานะคะพลอยขอปล่อยเป็นปี่เซียะกันบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นปี่เซียะคาบเหรียญอยู่นะคะ เป็นทองคำ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ น้ำหนักของตัวปี่เซียะตัวทองอันเนี้ยจะหนักประมาณ หนึ่งจุดเก้า กรัมนะคะ แบบนี้เลยนะ แล้วก็ร้อยด้วยหินมงคลนะคะ จะเป็นหินสีชมพู เป็นหินโรสควอตซ์แบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ ถ้าจำไม่ผิด อันนี้นะคะ อันนี้น่าจะเป็นฮกลกซิ่วนะคะ นี่จะเป็นหินสีชมพูอมม่วงแล้วก็มีตัดขาวแบบนี้ด้วยนะคะ ความหมายดีทั้งสองเส้นเลยค่ะ แล้วก็นำพาความเฮง ความโชคดี ความร่ำรวยโชคลาภมาสู่ท่านแน่นอน นี่แบบนี้เลย ความยาวของเส้นนี้นะคะ ถ้ายังไม่ยืดอันนี้ก็คือ สิบหก เซนนะคะ นี่ความยาวทั้งหมด สิบหก เซน แต่สามารถยืดได้เพราะว่าร้อยด้วยเอ็นหนาแข็งแรงเอ็นประมาณ ห้า เส้นเลยนะคะนี่ แบบมั่นใจได้แน่นอนว่าไม่หลุดไม่ขาดง่ายแน่นอนค่ะ ถ้าขาดก็ส่งกลับมาซ่อมได้นะคะ ลูกค้าเผลอใส่แล้วไปเกี่ยวอะไรแบบนี้เนาะ อ่ะพลอยเอาให้ดูนะคะ ตัวปี่เซียะนะคะ ก็จะเป็นปี่เซียะคาบเหรียญแบบนี้นะคะ คาบเงินคาบทองเข้ากระเป๋านะคะ แบบนี้เลยอ่ะนี่สวยงามมากๆนะคะ แล้วก็มีอย่างละเส้นเท่านั้นนะ หมดแล้วหมดเลย ท่านใดสนใจนะคะ จะดูเพิ่มเติมนะคะ หรืออยากรู้ว่าบูชายังไง ต้องบูชายังไงนะคะ สอบถามมาได้เลยนะคะ ทางแอดมินมีข้อมูลในส่วนนี้นะคะ ว่าจะต้องทำยังไง อยากบูชา อยากเริ่มต้นเข้าบูชาอะไรอย่างนี้เนาะ ในการในปี่เซียะนะ เพราะปี่เซียะที่ร้านมีเยอะมากๆ แล้วก็บางเส้นนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเอ่อผ่านการเข้าพิธีมาจากทางฮ่องกงแล้วเรียบร้อยนะคะอ่าท่านใดชอบแคปรูปแล้วก็ส่งมาสอบถามกับทางแอดมินได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ท้ายคลิปแล้วนะคะ เช่นเคยค่ะ หากท่านใดสนใจอยากสอบถามเพิ่มเติม หรือดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทักไลน์มาที่แอดมินได้เลยค่ะ เพียงเข้าที่ค้นหานะคะ แล้วก็พิมพ์ แอท เอ็ม เค จี อี เอ็ม ตามนี้เลยนะคะ หรือสแกน คิว อาร์ Code อันนี้ได้เลยค่ะ ก็จะเด้งไปที่หน้าไลน์ของทางร้านเช่นกันค่ะ รวมทั้งโทร ศูนย์ หก ห้า สาม หก ศูนย์ หนึ่ง ห้า สอง ห้า นะคะ ติดต่อสั่งซื้อกับคุณพลอยหรือคุณนุชได้เลยนะคะ ยังไงวันนี้ทางพลอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ